สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ขับเคลื่อนงาน การดำเนินโครงการตามระบบส่งเสริมการเกษตร โดยยึดแนวทางของ ที แอนด์ วี System ด้วย ห้า องค์ประกอบดังนี้ การถ่ายทอดความรู้ Training ได้มุ่งเน้นการสร้างกระบวนการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาบุคลากรของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร การถ่ายทอดความรู้นั้น เป็นการพัฒนาศักยภาพของนักส่งเสริมการเกษตร ทั้งในด้านสมรรถนะ เพื่อเสริมสร้างให้นักส่งเสริมการเกษตร มีอัตลักษณ์ มีทัศนคติที่ดีในงานส่งเสริมการเกษตร มีศักยภาพ และทักษะ สามารถนำไปใช้ในการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตรได้ การเยี่ยมเยียน Visiting ได้มีการพบปะกับเกษตรกร ทั้งในลักษณะกลุ่มและรายบุคคล จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ เทคโนโลยีที่เหมาะสมให้กับเกษตรกร รวมทั้งติดตามผลการดำเนินงานโครงการต่างๆ และแก้ปัญหาของเกษตรกร โดยได้จัดทำคำสั่งของสำนักงานเกษตรอำเภอ แต่งตั้งทีมเยี่ยมเยียนในระดับอำเภอ โดยทีมเยี่ยมเยียนของสำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร แบ่งออกเป็นสองทีม ประกอบด้วยเกษตรอำเภอเมืองชุมพร และนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าทีม การสนับสนุน Supporting เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน ส่งเสริมและพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ มีการสนับสนุนปัจจัยการผลิต ควบคู่กับการพัฒนาระบบงาน ให้บริการกับเกษตรกรตรงตามแผนงาน และสอดคล้องกับความต้องการของเกษตรกรอย่างแท้จริง การนิเทศงาน Supervision เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อน กระตุ้น เร่งรัด และติดตามการดำเนินงานในพื้นที่ ว่ามีความสำเร็จเป็นไปตามวัตถุประสงค์ และมีประสิทธิผลหรือไม่ ตลอดจนเป็นการสนับสนุน การปฏิบัติงานในพื้นที่ ให้สามารถแก้ไขปัญหา อุปสรรคได้อย่างรวดเร็ว มีการให้ข้อเสนอแนะ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนปฏิบัติงานต่อไป การจัดการข้อมูล Data Management มีการดำเนินงานสองประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง การจัดการข้อมูลสารสนเทศ ได้มี การจัดให้มีระบบการจัดการฐานข้อมูลต่างๆ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผนงานโครงการ ตลอดจนการพัฒนางานส่งเสริมการเกษตร ให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร และเหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ เช่น การขึ้นทะเบียนเกษตรกร การจัดทำข้อมูลรอตอเป็นต้น สอง การจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร มีการดำเนินงานพัฒนาตรงกับความต้องการของเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร ผ่านการจัดเวที รวมถึงสามารถบูรณาการแผนการพัฒนาการเกษตร ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาของพี่น้องเกษตรกรได้อย่างตรงจุด ความสำเร็จในระบบส่งเสริมการเกษตร ไปขับเคลื่อนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองชุมพร ประกอบด้วย หนึ่ง โครงการผลิตสินค้าเกษตรตามมาตรฐาน จี เอ พี สามารถพัฒนาเกษตรกรให้มีความรู้ ความเข้าใจด้านการผลิตตามมาตรฐาน จี เอ พี และเข้าสู่ระบบมาตรฐาน จี เอ พี จำนวน หกสิบสอง ราย สอง โครงการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ มีพื้นที่การเกษตรได้รับการพัฒนาสู่ระบบส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ แปลง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่ง แปลง เกษตรกรเป็นสมาชิกแปลงใหญ่ร้อยละ หกสิบ มีการลดต้นทุนการผลิต และผลผลิตสินค้าเกษตรที่เพิ่มขึ้น สาม โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศูนย์หลักได้มีการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอเมืองชุมพร รวมทั้งได้มีการพัฒนาศูนย์เครือข่าย ซึ่งประกอบไปด้วย ศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ตำบลบางหมาก และตำบลหาดทรายรี โดยสามารถเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาด การจัดงานวันถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อเริ่มฤดูการผลิตใหม่ Field Day ณ ศูนย์ข้าวชุมชนตำบลบางลึก อำเภอเมืองชุมพร จังหวัดชุมพร โดยสามารถเป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาด รวมทั้งการใช้บริการทางการเกษตร และการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารทางการเกษตรในพื้นที่ เป็นกลไกในการบูรณาการ การทำงานของหน่วยงานต่างๆ ในการแก้ปัญหา และการพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ได้ สี่ โครงการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร สามารถปรับปรุงข้อมูลทะเบียนเกษตรกรได้ร้อยละ แปดสิบ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการวางแผน การพัฒนาการผลิต การตลาด ส่งเสริม การเกษตรแบบบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งจะทำให้เกษตรกรได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือ และได้รับประโยชน์สูงสุด ห้า โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร กิจกรรม เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรปาล์มน้ำมัน เกษตรกร หนึ่งร้อยสิบ ราย ได้รับการถ่ายทอดความรู้ สามารถนำความรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ไปใช้ในสวนปาล์มน้ำมันได้อย่างยั่งยืน จากการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร โดยยึดแนวทางของ ที แอนด์ วี System เป็นการช่วยให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความชัดเจนในการทำงาน เชิงบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆได้มากยิ่งขึ้น และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ได้ร่วมมือร่วมใจกันปฏิบัติหน้าที่ ที่ตนรับผิดชอบอย่างเต็มกำลัง เต็มความรู้ความสามารถ รวมถึงคำนึงถึงเป้าหมายหลักในการพัฒนา คือการทำให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความกินดีอยู่ดีอย่างยั่งยืน